อาจารย์เห็นยังไงฮะเรื่องคำแถลงของคณะทำงานของอัยการสูงสุดฮะที่พูดเรื่องในคดี คุณบอสอยู่วิทยาเนี่ยนะครับเรื่องความเห็นสั่งไม่ฟ้องเนี่ยว่าเป็นการพิจารณาตามสำนวนหลักฐานที่มีมาตั้งแต่ชั้นการสอบสวนเนี่ยนะครับแต่เมื่อพบหลักฐานใหม่เนี่ยตอนนี้ก็จะมีการรื้อฟื้นแล้วก็ ยืนยันว่าคดีมันยังไม่ถึงที่สุดฮะอาจารย์เห็นยังไงฮะวันนั้นที่แถลงเนี่ย2 วันที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ผมคิดว่าอัยการ เก่งมาก การตั้งคณะทำงานขึ้นมาพิจารณาเรื่องนี้คณะทำงานก็สุดยอด เก่งมากๆผมดูด้วยใจจิตใจจ่อว่าคณะทำงาน เขาจะตรงไปตรงมา
อืม
หรือว่าจะมีเทคนิคในการปกป้องอัยการ โดย ใช้ทั้งกฎหมายใช้ทั้งข้อเท็จจริงและวิธีการอย่างไร ผมนั่งดู ผมพอจะเห็นว่าอัยการเป็นองค์กรที่ ประกอบไปด้วยบุคคลที่แพรวๆประกอบไปด้วยบุคคลที่ฉลาดมากๆไม่โง่เลย
อืม ครับ
อัยการที่ฉลาดมากๆประการที่หนึ่งหลังจากที่ฟังจบแล้ว ผมคิดว่า ความผิดพลาดทั้งหลายอยู่ที่ตำรวจไม่ใช่อยู่ที่อัยการ ฟังดูเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะอัยการทำหน้าที่เพียงแค่ทำตามสำนวนที่ตำรวจ
ยึดตามสำนวน ครับ
อัยการไม่มีอำนาจในการที่จะไปพิจารณาข้อเท็จจริงภายนอกที่ไม่อยู่ในสำนวน คำว่าอยู่ในสำนวนก็คืออยู่ที่ตำรวจ สอบสวนและส่งขึ้นมา
ก็คือตามเอกสารพูดง่ายๆทำตามเอกสารที่ส่งมา
ตกลง เอกสารหลักฐานที่ส่งมา จะไปเอาไอ้ความรู้ส่วนตัวความเชื่อส่วนตัวไปได้ยินมาไปเห็นมาเอามาใส่ด้วยไม่ได้เพราะฉะนั้นเป็นอย่างนี้เขาก็ต้องทำอย่างนี้
ครับ
ถามว่ามีอำนาจไหมก็มีเสร็จแล้วจบ อันที่หนึ่ง ผมคิดว่าถ้าผมเป็นตำรวจผมสะดุ้งโหยงเลยบอกเฮ้ยมึงเอาตัวรอดไปแล้วเว้ยกูซวยอยู่คนเดียวแบบนี้
อืม
อันนั้นที่หนึ่ง
ฮะ
คุณถามผมว่าผมรู้สึกไงถูกไหม
ครับ
ประการที่สอง อัยการเก่งมากในการที่อธิบาย ว่าไม่ใช่รื้อฟื้นคดีใหม่เมื่อกี้คุณยังพูดคำว่ารื้อฟื้น
ฮะแต่ว่าจริงๆก็คือคดียังไม่ถึงที่สุด
เขาบอกว่า
ฮะ
คดียังไม่จบ
ครับ
คดี ในชั้นอัยการก็สามารถที่จะพิจารณาเพื่อ สั่งฟ้องได้
ครับ ถ้ามีหลักฐานใหม่
ผม ถ้ามีหลักฐาน
ครับ
ผมก็เลยนั่งคิดว่าเฮ้ยแล้วถ้าเกิดประชาชนสื่อมวลชนก็ไม่ ร้องแรกแหกกระเชอเนี่ยมึงจะพูดแบบนี้หรือเปล่าวะอันนั้นผมตั้งคำถามผมไม่รู้นะครับ แล้วก็ ประเด็นติดกันตรงนั้นก็คือว่า เขาบอกว่าถ้ากฎหมายมันบอกว่าถ้ามีหลักฐานพยานหลักฐานใหม่
ฮะ
และเขาก็หยิบมาสองเรื่อง
ครับ
เรื่องที่หนึ่ง ก็คือเรื่องความเร็ว
ความเร็วรถ ครับ
177เขาก็บอกว่าอาจารย์จุฬาอาจารย์สทนเนี่ย
อาจารย์สทนครับ
ไปพูดที่ สื่อมวลชนต่างๆมันเลยทำให้ ได้ข้อมูลใหม่ก็เอาตรงเนี้ย สามารถที่จะมาบอกว่าเป็นข้อมูลใหม่ที่เอามาสอบใหม่พิจารณาใหม่ทำใหม่ได้ ขอโทษ อัยการไม่ได้ยิน177มาก่อนเลยครับ อัยการไม่เคยทราบมาก่อนเลยครับว่าตำรวจเนี่ยสำนวนแรกเนี่ยเขาออกมา177บวกลบ17เนี่ย
ฮะ
ไม่มีเลยครับ และอัยการไม่รู้เลยครับว่าไอ้ตอนนั้นเนี่ยก็สั่งฟ้องไปแล้วด้วย
อืม
ใช่ป่ะครับ
ฮะ
ตกลงไอ้อันนี้มันใหม่หรือเปล่าครับไอ้177เนี่ย มันใหม่เพียงแค่มีชื่ออาจารย์สทนโผล่ขึ้นมา
ครับ
เพราะอะไรครับเพราะสำนวนเก่า อาจารย์สทน ทำงานให้กับกองพิสูจน์หลักฐาน หน่วยพิสูจน์หลักฐานเขาก็ เชื่อในผลงานชิ้นนี้เขาก็เอาไปเป็นของเขาเพราะมันเป็นคอนแทคที่ คณะ วิศวกรรมใช่ไหม
ครับ
ของจุฬาเป็นคนไปทำสัญญากับพิสูจน์หลักฐาน
อืม
แล้วก็เป็นคนที่ ทำให้และเขาก็เอาผลอันนี้ก็เป็นเสนอเป็นของพิสูจน์หลักฐานไปก็ไม่ปรากฏชื่อสทน
ครับ
ตกลงสัตว์พอ ไม่ได้ปรากฏในสำนวนชื่อสทนแต่ถามว่าแล้วจริงๆแล้วอันนี้มันชิ้นเดียวกันหรือเปล่า
อืม
มันไม่ใช่หลักฐานข้อมูลใหม่เลยมันเป็นข้อมูลเก่า แต่ว่าผมก็เห็นด้วยนะแบบไทยๆเลย เราคิดว่าถ้ามันฟ้องได้ก็จบๆไป
อืม
เอาใหม่ก็ดีเหมือนกันจะอ้างว่าข้อมูลใหม่แล้วก็หยวนๆจะมีคนคิดอย่างนี้
ทางออก
แต่จริงๆนะ พูดกันตรงไปตรงมามันไม่ใช่ข้อมูล
มันเป็นการหาทางลงใช่ไหมถ้าพูดอย่างนี้
มันเป็นข้อ <laughs> มันเป็นการหาทางลงของอัยการว่า
เออ
สทนเขายังยืนยันอยู่และมันโผล่มาใหม่อีกทีหนึ่ง
อืม ครับ
เพราะอันเก่าไม่มีในสำนวนมันไม่มีชื่อสทน
อืม
ใช่ไหมครับ
ฮะ
ก็เลยกลายเป็น ข้อมูลใหม่
ครับ
ถ้ามองแบบไทยๆ ก็ดีเหมือนกันจะได้มีทางลงจะได้ฟ้องไปมันจบประชาชนก็พอใจ เรื่องโคเคน ถามว่ามันเป็นข้อมูลใหม่หรือเปล่า
อืม
ไม่ได้เป็นข้อมูลใหม่เลย โคเคนมันมีตั้งแต่ตอนแรก ก็มีการพูดกันในตำรวจก็มีการสอบแล้วก็มีการพูดกัน เพียงแต่ว่า โคเคนเมื่อไปผสมกับ แอลกอฮอล์ในร่างกายมนุษย์มันไปสร้างสารในร่างกายสองอย่าง
ตัวใหม่ อืม ครับ
ไม่ต้องบอกไม่ต้องไปจำชื่อมันละชื่อภาษายิ่งกว่าบาลีสันสกฤตอีก
ฮะ <laughs>
ยากเหลือเกิน ไอ้ชื่อไอ้สารสองอย่างที่ไปตรวจพบในร่างกาย
ฮะ
หมอบอกว่าหรือแพทย์ทางวิทยาศาสตร์บอกว่าไอ้สารสองตัวเนี้ย มันได้มาจากการที่คนเสพโคเคนรวมกับดื่มแอลกอฮอล์มันจะได้สารสองตัวนี้
ครับ อืม ครับ
แต่ว่า เขาก็บอกว่าการกินอะม็อกซิซิลินก็คือยา antibiotic ประเภทหนึ่ง ก็อาจจะได้ไอสารตัวนี้ได้เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเกิดสารตัวนี้มันอาจจะมาจาก โคเคนบวกกับเหล้า
ครับ
แอลกอฮอล์ก็ได้หรือไปกินยาปฏิชีวนะ อะม็อกซี่ก็ได้
ครับ
ตกลงตัวไหนแน่
อืม
ครั้งนี้ถามว่าเป็นข้อมูลใหม่ป่ะครับ
ก็ไม่ใหม่นะอืม
ผมไม่เห็นมันใหม่ตรงไหนเลยตอนก่อนก็พูดกันเรียบร้อยแล้วไม่ใช่ไหมครับ
อืม ฮะ
และถ้า เป็นข้อมูลใหม่ ตอนก่อนก็มีอยู่แล้วทำไมอัยการไม่สั่งให้สอบให้มันชัดเพิ่มอ้าวถ้าอย่างนั้น คุณไม่ใส่ในสำนวนมาเรื่องจะเอาผิดเรื่องยาเสพติด ทำไมไม่สั่งให้ตำรวจไปตั้งข้อหาใหม่ ไปเพิ่มข้อหาหรือไปสอบใหม่ในเรื่องนี้เอาให้มันชัด และถ้าจะบวกด้วยว่า เพราะการเสพยาเสพติด มันทำมีผลต่อจิตประสาท มันทำให้แม้จะขับรถไม่เร็ว ก็เป็นความประมาทอย่างหนึ่งเพราะว่าคุณไปเสพยาเสพติด
ครับ
กินเหล้า แล้วก็ แม้จะขับรถช้านิดเดียว มันคนถอยหลังรถ ชนเด็กตายความเร็วนิดเดียวอ่ะ มันก็ประมาทใช่ไหมครับ
ฮะ
คุณเคยเห็นไหมมีข่าวที่มีคนขับรถถอยหลังแล้วไม่ได้ดูเด็กเล็กๆมันเล่นอยู่หลังรถอ่ะถูกทับตายอ่ะ
ครับ
ก็โดนข้อหาว่าขับรถโดยประมาทใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
ความเร็วมันต้องเกิน80ไหมครับ
ไม่เกิน
มันก็ไม่ต้องเกิน
ไม่ถึงฮะฮะ
ตกลงเห็นไหมครับ ถ้าคุณบวกเข้าไปด้วยกัน กับไอ้ความเร็วที่พูด ยังไงมันก็ต้องดำเนินการฟ้องคดีแน่นอน
ครับ
แต่ว่าเอาละเที่ยวนี้ก็กลายเป็นข้อมูลใหม่ ผมก็งงมันใหม่ได้ยังไงเพียงแต่เที่ยวนี้อัยการบอก ไม่เห็นด้วยแล้ว
อืม
ที่ไม่ใส่ ข้อหาตรงนี้ ตกลงตำรวจ ตอนนี้จะพูดยังไง ตำรวจรับไปเต็มๆเลยเนี่ย หนึ่งตำรวจไม่ใส่ข้อหาโคเคน
ครับ
ยาเสพติดแอลกอฮอล์ก็ไม่ใส่ ตำรวจก็ไม่ใส่อาจารย์สทน
ครับ ความเร็ว
แล้ว ความเร็วอาจารย์สทนเรื่องความเร็ว
ฮะ
แล้วก็ไปเปลี่ยน ผมถามเบสิกคำถามกับคุณนิดเดียว ถ้าเรื่องนี้ อัยการบริสุทธิ์ผุดผ่อง
ครับ
ตำรวจทำคนเดียวได้ไหม
อืม ยากนะอาจารย์ มันต้องขัดแย้งกันนะถ้าอย่างนี้พูดถึงกระบวนการมันมีโอกาสขัดแย้งกันสูง ฮะ
แล้วถ้าตำรวจบริสุทธิ์ผุดผ่อง อัยการฝ่ายเดียว ทำได้ไหม
อืมก็ไม่ได้ฮะต้นทางมาจากตำรวจนะข้อมูล ฮะ
เพราะฉะนั้นอย่างคุณอย่างผมมีปัญญาไหม ที่จะ สามารถโน้มน้าวทั้งตำรวจและอัยการพร้อมๆกันให้สอดคล้องกัน170ก็แก้ไอ้นู่นก็แก้ไอ้นี่ก็แก้
อืม
ยกเว้นว่าคุณต้องมียาชูกำลังใช่ไหม
อืม <laughs> ฮะฮะ
ยาชูกำลังมันสามารถที่จะมีกำลังทั้งตำรวจและอัยการใช่หรือเปล่า
แต่เขาอาจจะดื่มเกินวันละ2 ขวดนะอาจารย์
ก็ ผมก็มีตรงนี้แหละครับ
<laughs> ฮะฮะ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอัยการเนี่ย หนียาก
ครับ
นะครับงานนี้ผมฟังดูแล้วเนี่ยอัยการแม้จะฉลาดมาก พิจารณาตามสำนวนที่เป็นลายลักษณ์อักษรหรือหลักฐานเท่านั้นอย่างอื่นไม่เอา
ฮะ
ผมคิดว่าคนเขาฟังแล้วเขาก็พอจะรู้ว่าไอ้ที่บอกหลักฐานใหม่เอ้าตอนนี้ฟ้องก็ฟ้องหรือเอามาพิจารณาใหม่ก็เอา
ครับ
สั่งให้ตำรวจทำใหม่ก็เอาแล้วเมื่อก่อนทำไมคุณไม่สั่งนะ
อืม
มันเป็นของใหม่เหรอไอ้ที่170กับลดมาเหลือ70เนี่ย
อาจารย์ครับ
มันเป็น
ครับคือตัวอัยการสั่งไม่ฟ้องเนี่ยมันมีหลายกรณีมากที่ผ่านมาแต่ว่าทำไมกรณีนี้มันถึง สังคมถึงยอมรับไม่ได้ครับที่อันก่อนหน้าเนี่ยมันก็คงมีคนรับไม่ได้แหละแต่ว่าก็เงียบเงียบไปแต่กรณีนี้ดูสังคมไม่ยอมเงียบเพราะอะไรฮะ
เป็นคำถามที่ดีผมเองก็ สงสัยอยู่เหมือนกัน ให้ผมเดานะ
ครับ
หนึ่ง ข่าวตอนนั้นมันคึกโครมมากว่า คนที่ขับรถชน ไม่ว่าจะชื่ออะไรก็แล้วแต่
ครับ
มีการลากตำรวจ ไป100-200 เมตร
ครับ
และตำรวจตายคาที่ สองบิ๊กแจ๊สตอนนั้นออกโรงขึงขังเอาตำรวจล้อมบ้าน
ฮะ
และขณะเดียวกันคนชนถ้าออกมารับ ออกมายอมสอบสวนดีๆ คนก็จะรู้สึก มันก็อุบัติเหตุมันก็เกิดได้นะ
อืม
มันก็น่าเห็นใจยังหนุ่มแน่นอยู่ก็คึกคะนองไปตามเรื่องคนไทยจะใจดีเลยถ้าอย่างนั้น
ครับ
แต่ นี่มันหนีเข้าบ้านไอ้หาทางรถน้ำมัน
อืม
วิ่งเป็นทางเข้าบ้านเลยแล้วปิด
ฮะ
แล้วคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย มึงถืออาศัยมึงรวยมึงปิดบ้านหนีเลยเหรอ
อืม
เอาแล้วเสือกส่ง คนทำงานในบ้านออกมารับผิดอีก
คนอื่นมา รับผิดแทนอืมฮะ
อะไรวะแบบนี้มึงถือมึงแน่ไงคนไทยมันหมั่นไส้เลย
อืม
เสร็จแล้วพอเป็นอย่างนี้พับ ก็ลูกเล่นไม่ตรวจ <coughs> เลือด มาตรวจเอาตอนหลัง แล้ว ถามไปถามมาบอกเอ้ยแอลกอฮอล์ในเลือดสูง
กินทีหลัง
กินทีหลังกินย้อมใจเพราะมันเครียดเอาคนเขาฟังแล้วมันดูพิรุธไปหมดเลย
อืม อืม ข้างๆคูๆยังไงใช่ไหมฮะประมาณนั้นอืม
ผมคิดว่า พอฟังอย่างนี้ทั้งหมดแล้วคนไทยมันปักใจเชื่อแล้วว่าลูกการอย่างนี้ ถ้ามึงเป็นลูกกูกูตีมึงก่อนแล้ว
อืมอืม
มึงเป็นลูกกูเนี่ยกูฉะมึงก่อนแล้วแบบนี้
อืม
มันเป็นไปไม่ได้
ครับ
คือคนไทยก็ประเมินรูปกัน พอประเมินอย่างนี้ และยิ่งกว่านั้น คดีบ้าอะไรวะ ข้อหามันค่อยๆหมดอายุความไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย
อืม
แล้วตัวเองก็ไม่อยู่ไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็ไม่กลับมา ให้ดำเนินคดีแล้วมันก็เรื่อยเรื่อยเรื่อยแล้วทำไมมาพลิกอีก
อืม
พลิกกลายเป็น
รอดหมด อืม
ชนเขากลายเป็นถูกคนอื่นเขาขับรถตัดหน้าชนตัวเองอีกเอ้า
อืม
คนมันก็บอกเฮ้ยแบบนี้กูอยู่ไม่ได้แล้วประเทศนี้ นี่คือตอบคำถามคุณว่า ถ้ามันขนาดนี้ แต่ว่าผมเองก็ไม่อยากจะโทษใครนะครับว่า
ครับ
จงใจที่จะสร้างละครขนาดนี้ได้
อืม
สร้างความเลวร้ายพลิกได้ขนาดนี้ ผมเชื่อว่ามันเป็นไปโดยที่ จะเรียกภาษาไทยว่าอะไร มันเป็นไปโดย ลากไปเรื่อยๆ
อืม
ขึ้นต้นนึกว่ามันจบหนีเข้าบ้านแล้วก็ ให้ผู้ชายคนหนึ่งในบ้านคนทำงานบ้านออกมารับมันน่าจะจบ
เออตามน้ำมันก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
อ้าวมันไม่จริงป่ะ
<laughs> จากเล็กๆเออคล้ายๆงั้น
เมื่อคุณโกหกหนึ่งคุณก็โกหกอันที่สองซ้ำเข้าไปอันที่สามซ้ำเข้าไปอันที่สี่ซ้ำเข้าไปอันที่ห้ามันก็เลย
อืม ครับ อืม
มันยิ่งเข้าป่าไปเลยคนเขาก็มองเห็น
อืม
ผมคิดว่าเขาไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรหรอก คนที่สร้างเรื่องตรงนี้ไม่เขาไม่เก่งกาจที่จะพล็อตเรื่องจนไปถึงตำรวจอัยการ
อืม ครับ
ไม่ใช่สามารถจะพล็อตทีเดียวทั้งหมดได้ นึกออกไหมแล้วไปเกี่ยวกับกรรมาธิการของสนช.อีก
อ่า อีก <chuckles>
ประมาณนู้น เขาตกกระไดพลอยโจรภาษาไทยพอนึกออกแล้วตกกระไดพลอยโจรลงไปเลย
อ่าอ่าฮะ ครับ
คือไหนๆตกไปแล้วขั้นหนึ่งก็กูไม่รู้จะทำไงกูใส่ลงเหวไปเลยโดดเลย
กระโดดเลย <chuckles>
พอไปแล้วยิ่งไปใหญ่เลยพอไปถึงตรงนี้ไปหาสนช.พอไปตรงนี้เอามันต้องหาพยานเพิ่มเอาไปได้มาอีก2
อืม ฮะ
คน
ครับ
พยานปากใหม่2 คน
อืมอืม
ทำไงเอาไปหาคนมาวัด speed ใหม่ อะไรวะตำรวจก็ใจดีเอาไปหาคนวัด speed ใหม่คนเก่าไม่เอาแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาสำนวนใหม่
แถมมาขอความเป็นธรรมให้ด้วยเออคนก็เลยสงสัยเข้าไปใหญ่อ๋อ
ก็ต่อคำถามคุณนะครับว่าทำไมคนไทยเขาจึงรู้สึกมาก
ครับ
นะครับ
ครับที่
จริงๆแล้วไม่มีใครเลวหรอกครับมันตกกระไดพลอยโจรมันเป็นอย่างนี้แหละครับ
ครับทีนี้ อย่า
ตำรวจเดี๋ยวโทษตำรวจอัยการก็ตกกระไดพลอยโจร
ครับ อืม
เพราะมันมียาชูกำลัง
อ่า
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ <laughs> ในคำแถลงหนึ่งที่เขาพูดเนี่ยอันนี้ผมอาจจะฟังไม่รู้ฟังเข้าใจถูกไหมก็คือคล้ายๆว่าให้น้ำหนักกับ พยานในที่เกิดเหตุซึ่งที่อาจารย์พูดถึงก็คือคนสองคนนั่นแหละ มากกว่ากล้อง ภาพที่ปรากฏแล้วมาคำนวณกันตรงนี้จริงๆแล้วกระบวนการยุติธรรมมันเป็นเรื่องที่เขายึดถือคนมากกว่าวัตถุพยานอื่นๆใช่หรือเปล่าอาจารย์
ผมคิดว่าเขาฉลาดเขาไม่ได้ยึดถือแต่พยานบุคคล
ครับ
เขาผสมกัน
อืม
เขาจับมาผสมโลงเลย
ครับ
เพราะถ้าพยานบุคคลอ้างอย่างที่คุณพูดว่าเขาขับ60 70แล้ว
ฮะ
ไอ้เฟอร์รารี่เนี่ยมันขับเร็วเขานิดหน่อยมันก็คงจะไม่เกิน 80มันก็ฟังได้ส่วนหนึ่ง
ครับ ไม่เกิน80อืม
แต่ถ้ามันไม่เปลี่ยนจาก177มาเหลือ70กว่า
อืม
มันจะไม่สมเหตุผลก็ต้องเลือกละที่จะไปเอา นิติวิทยาศาสตร์คือวัดความเร็วทางวิทยาศาสตร์เอามาเชื่อมากกว่า
อืม ครับ
แต่พอเขาสามารถ ทำสองอันให้มันสอดคล้องกันได้ พยานก็เกิดใหม่ขึ้นมาเดิมไม่เคยพูดเลยเรื่องความเร็วเดิมไม่เคยมีพยานใหม่ที่เรื่องความเร็วมาเลย บวกกับ วัดความเร็วใหม่แม่มันสอดคล้องกันปึ้งเลย
อืม
อัยการเลยบอกโอ้ยผมทำตามสำนวนเท่านั้นยัง
<chuckles>
ผมฟังไม่ได้มันก็เก่งมากเลยแต่ละคนโคตรเก่งหมดเลยประเทศไทย อย่างนี้แหละครับถึงเวลาที่จะต้องรื้อ กระบวนการยุติธรรม
ครับ
และผมบอกคุณเลยว่ามันเป็นขนมผสมน้ำยาก็ตกกระไดพลอยโจร
อืม
และขนมผสมน้ำยาก็คือทั้งตำรวจและทั้งอัยการมันผสมกัน
ครับ
คนใดคนหนึ่งทำไม่ได้
อืม
ละครโรงนี้โรงฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเล่นอย่างนี้ไม่ได้
ครับ
ทั้งตำรวจทั้งอัยการ ก็เล่นไม่ได้ถ้าไม่มียาชูกำลัง
อืม
มันต้องบวกกันหลายอย่างปัจจัยตรงนี้มันทำให้รับเลยว่าโอ้สังคมระบบอุปถัมภ์สังคมระบบเงินตราสังคมระบบที่คนก็บอกว่า กฎหมายไทย
ครับ
จับ ได้แต่ตัวเล็กตัวน้อยเหมือนแมงมุม
อืม
แต่สัตว์ใหญ่หลุดหมด
ครับ
มันก็ไปไงล่ะครับเพราะฉะนั้นต้อง ถ้า รัฐบาลนี้ไม่ทำอะไรเนี่ยผมว่าถึงเวลารัฐบาลนี้จะอยู่ไม่ได้เมื่อวิกฤตเศรษฐกิจตามมาอย่างที่เราพูดกันด้วย
อืมอืม
ผมคิดว่ารัฐบาลนี้อยู่ไม่ได้แน่นอน
ครับ อาจารย์มองยังไงจากสิ่งอย่างเคยทำขอคิดด้วยคนเปาบุญจิ้นทบทวนกระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะครับอาจารย์มองไงว่าจริงๆแล้วเราจะรื้อระบบ การสอบสวนระบบ กระบวนการยุติธรรมตรงจุดนี้ให้มัน แก้ปัญหาไม่ให้เกิดความคลางแคลงของสังคมเนี่ยมันควรจะเป็นยังไงโดยหลักการฮะอาจารย์ครับ
ในหลักการเนี่ยมันจะต้องมีหลายฝ่ายในการที่มาคานและดุลกัน และจะต้องเปิดเผยข้อมูลให้โปร่งใส
ครับ
ให้คนสามารถเข้ามาตรวจสอบได้ ผมคิดว่าครั้งนี้ก็มีหลายคนพยายามเข้ามาตรวจสอบกันอยู่
อืม
ผมคิดว่าอันนั้นน่าจะไปถูกทาง
ครับ
การมีคานและดุลขณะนี้ชี้ให้เห็นว่าตำรวจและอัยการ ที่กฎหมายไทยก้าวหน้าที่จะให้มีคานและดุลครับ เพราะอัยการตำรวจ เราสมมุติไปก่อนว่าตำรวจ เป็นผู้สอบสวนเสร็จแล้วส่งอัยการอัยการจะต้องคอยตรวจสำนวน ดูว่าจะคานและดุลกับตำรวจและจึงส่งศาล
ครับ
แต่ถ้าสองฝ่ายนี้ มันมียาชูกำลังอย่างที่เราพูดกันเมื่อสักครู่นี้ มันก็มีปัญหาทำไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น มันอาจจะต้องคิดต่อไปแล้วล่ะครับ ขณะนี้อัยการต้องการว่าเวลาสอบสวน เมื่อเกิดเหตุและมีพนักงานสอบสวน อัยการจะขอเข้าไปร่วมสอบสวนด้วยได้ไหม
อืม
ซึ่งบางฝ่ายก็ไม่สบายใจ
ครับ
ว่าถ้าอัยการเข้าไปสอบสวนด้วย มันจะยิ่ง รู้เห็นเป็นใจกันใหญ่เลยหรือเปล่าแทนที่อัยการจะเป็นคนตรวจสอบ
อืม
พนักงานสอบสวน ควรจะแยกออกมาจากตำรวจไหม
อืม
หรือถ้าอยู่กับตำรวจ
ครับ
ก็ ให้เป็นอิสระภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แปลว่าอะไรอิสระแปลว่า พนักงานสอบสวน ไม่ต้องย้ายไปเป็นตำรวจธรรมดา
อืม
และตำรวจธรรมดาไม่ต้องถูกย้ายกลับมาเป็นพนักงานสอบสวน
ครับ
คือ ส่วนของใครส่วนของมัน เขาจะได้เติบโตเขาจะได้รับผิดชอบในส่วนของมัน
เป็นความเชี่ยวชาญพิเศษคล้ายๆอย่างนั้นใช่ไหม
ผมว่า เป็นเรื่องเชี่ยวชาญ
ครับ
แต่ก็ไม่มั่นใจอีก ก็จะต้องมีคนอื่นมาช่วยดูแลไหมเช่นฝ่ายปกครอง
อืม ฮะ
หรือหน่วยงานอื่นที่จะต้องเข้ามาคานและดุลกันตรงนี้
ครับ
ผมคิดว่าในหลักการผมพูดได้แต่เพียงในหลักการว่า มันจะต้องทำอย่างไรให้เกิดคานและดุลและโปร่งใส
ครับ
แต่ว่าคุณก็รู้ว่าเราอยู่ในระบบอุปถัมภ์มันวิ่งเต้นกันตับแลบหมดผมไม่เคยเห็นคดีไหนที่มันไม่วิ่ง
อืม อืม
มันวิ่งเต้นกันตับแลบหมด และบางทีตำรวจ อัยการก็ตีกิน
อืม
ตีกินก็คือว่า เราจัดการมันเพื่อให้มันยอม เราจัดการมันเพื่อให้มันซีโรราบเราจัดการมันเพื่อให้มันจ่าย
อืม
มันก็เป็นไปได้ มันก็ไม่ง่ายนะครับตรงนี้
จากกรณีนี้อาจารย์ว่าจะส่งผลกระทบไปถึง กรณีคดีอื่นๆนะครับที่เคยสั่งไม่ฟ้องบ้างไหมฮะหรือว่านี่คือน่าจะจบที่คดีนี้ก็คือจบแล้วฮะ
ผมเชื่อว่าจบ แต่โครงสร้างอาจจะถูกรื้อ
อืม
แต่คดีเนี่ยมันย้อนหลังไปไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาก็จะอ้างได้ว่า แต่ละคดีมันไม่เหมือนกัน
อืม
คดีธรรมชโยที่เคยไปขอถอนฟ้องขนาดฟ้องแล้วอัยการยังถอนเฉยเลย
ครับ อืม
กำลังจะพิพากษาอยู่แล้ว สืบพยานปากสุดท้ายเสร็จเรียบร้อย อัยการถอนเฉยเลย
นั่นคือขึ้นถึงศาลแล้วด้วยซ้ำ
ขึ้นศาลแล้วอัยการถอนเฉยเลย
อืม อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วคุณจะไปย้อนคดีอย่างนั้นไหม
อืม
มันสงสัยว่าเขาจะบอกว่ามันคนละกรรมคนละวาระคนละเหตุผล คดีโอก อัยการ ศาล สองปาก ศาลสองคน
เห็นต่างกัน
มีความเห็นต่างกัน
ครับ
คนที่บอกว่าเห็นว่าผิดเหมือนกับอัยการที่ส่งฟ้อง อัยการยังไม่อุทธรณ์เลย
อืม
ใช่ป่ะครับ
ครับ
คดีคุณหญิงอ้ออัยการก็ไม่อุทธรณ์ แล้วตกลงคุณจะให้ถอยหลังไปหมดเป็นไปไม่ได้
อืม
ตรงนี้เนี่ยคนมันลุกฮือมันจะต้องทำอย่างไรที่จะดับไฟ วิธีการดับไฟก็ตั้งอาจารย์วิชามหาคุณ ทำให้ไฟมันค่อยๆมอดไปหน่อยนึง
อืม
ให้คนประวิงเวลาไปหน่อยนึง แล้วก็มันจะเป็นยังไงก็ตามดูตรงนี้นะครับว่าอย่าเอาแต่คดีนี้คดีเดียว ถอยหลังก็เป็นไปไม่ได้
ครับ
แต่ต้องปรับโครงสร้าง
อืม
ถอยหลังเนี่ยผมเชื่อว่ามันทำไม่ได้หรอก
ยากอืม
แต่ต้องปรับโครงสร้าง
ไม่ให้เกิด
คดี
กรณีแบบนี้อีกถ้าพูดง่ายๆคล้ายๆอย่างนั้น
ถูกต้องต้องปรับระบบและโครงสร้าง
ครับ
คำว่าปรับระบบและโครงสร้างก็ภาษาอีกภาษาหนึ่งเขาเรียกปฏิรูป
ฮะ
ปฏิรูปไม่ได้แปลว่าแก้เล็กแก้น้อย
ครับ
ปฏิรูปแปลว่า เปลี่ยนระบบเปลี่ยนโครงสร้าง ให้โปร่งใสให้มีการถ่วงดุล ให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ